เอ่อตะทองนิ้วลาย
ต้องคนเยอะมากแน่เลย หรือต้องมาตอนนี้เหรอ
ตะเคียนก็มีนะจ๊ะ
หนู วันที่แบบไม่ค่อยมีคนเพราะว่าเวลาวันธรรมดาไหว้พระหรืออะไรอย่างเงี้ย
ชอบคนชอบคนชอบก็ว่าไปไม่ได้ว่าอะไรกัน
เอาเอาเลยเนาะ
นี่แม่ค้าขายลอตเตอรี่เดียวร้านนะตรงนี้
มาดึกเลย
อันนี้คือเทียนที่
ที่จะทำพิธีและจุดมาเรื่อยๆ ปีต่อปีปีปีไล่มาเรื่อย
คือเราก็ไม่เคยไอ้นี่ออกเลยใช่ไหม
ๆอ่าไล่มาต่อปีต่อปีก็สะสมไป
แต่ที่แปลกคือเทียนไม่ดำเลย
ใหม่ตลอดค่ะ
เนาะ
ก็จุดเลยเดี๋ยวเขาก็จุดเนี่ยเขาจุดอย่างเงี้ยเขาจุดอย่างเงี้ยเขาจุดอย่างเงี้ยเขาก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อใหม่ต่อใหม่ไปเรื่อย
ปกติอะถ้าเกิดเทียนที่จุดไปเรื่อยๆเขาจะมีเขม่าดำๆ
อ๋อมันอยู่ที่ที่เทียนนะผมว่า เนอะได้เลขยังครับ
คะ
ได้เลขยัง
ก็นี่แหละค่ะดูดูชาวบ้านเขาเนี่ยค่ะ
นะเดี๋ยวจะ
ต้องไปเลือกอะไรสักอย่าง
ต้องเลือกนะต้องเลือก
เลือกตรงไหน
มามาแวะไหว้พระ
อ๋อมีตะเกียบด้วย
ใช่ใช่มีตะเคียนด้วย
เพลิดเพลินมากเลยตื่นตาตื่น
นะมาเที่ยวไว้มาเที่ยวเองไม่มาเที่ยวบ่อยๆนครปฐมเอง ต้องกลับแล้วครับ เช้ากลับมา อาที่สามเป็นก่อน ดีครับ
อ๋อ
เอาละครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โชคดีโชคดีครับผม ครับเป็น ทีมของนักข่าวนะที่อ่านข่าวตอนเช้านะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมที่วัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชม นะครับเยี่ยมที่วัดสว่างอารมณ์